ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กรมแพทย์ทหารเรือ ตำบลภูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี พลเรือตรี ชลธร สุวรรณกิติ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กรมการแพทย์ทหารเรือ พร้อมด้วยนาวาเอกหญิง นงลักษณ์ สิงหโกวิน รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ร่วมรับมอบของจากคุณสถาพร บุญถาวรสิริ ร้านภัทรกิจ เพจร้านขายสารพัทยา ที่ร่วมสนับสนุนอาหารว่าง หนึ่งร้อยสามสิบ ชุด และเครื่องดื่ม หนึ่งร้อยสามสิบ ชุด และจากนาวาเอกอำนาจบุญสินอุดม คุณพรพสุอิ่มฤทัย ร่วมสนับสนุนอาหารกลางวันจำนวน หนึ่งร้อย กล่อง ให้บุคลากรทางการแพทย์ สืบเนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันยังทวีความรุนแรง บุคลากรทางแพทย์ต้องทำงานอย่างหนักเพื่อดูแลพี่น้องประชาชน ทั้งนี้การสนับสนุนอาหารและน้ำดื่มถือเป็นการร่วมส่งแรงใจ ความห่วงใย และแสดงความขอบคุณที่เสียสละแก่บุคลากรทางการแพทย์ ที่ถือเป็นปราการด่านหน้าในการป้องกันชีวิตของพี่น้องประชาชนให้รอดพ้นจากเชื้อโควิด สิบเก้า